สวัสดีครับทุกคน สวัสดีท่านผู้ชม YouTube ทุกท่านนะครับ และ FC นันทวันนะครับ ก็แจ้งบุ๊กงานนะครับ คืนนี้นะฮะ ก็มาชมนะฮะ หน่วยของ 12 ล้อนันทวันภาพยนตร์ ก็จัดฉายอยู่ที่บ้านสนวนนะครับตำบลบึงอำเภอเขาศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็แจ้ง FC ทุกท่านได้ทราบนะฮะ มานะฮะ FC ท่านใดที่อยากจะสนุกสนานและก็อยากจะชม กับหน่วยนันทวันภาพยนตร์ 12 ล้อ งานแรกเด้องานแรกเด้อ โอ้ งานแรกเด้องานแรก หัวมือเน้อนี่ มาดูนะครับมาชมได้นะฮะ ก็งานนี้งานแรก ลงตู้นะครับเพิ่มนะฮะข้างละ4ใบนะฮะ4ใบผีเสื้อกระแทกหลังนะครับ จัดเต็มนะฮะ เพื่อนๆท่านใดพี่น้องท่านใดต้องการที่จะชมเรียนเชิญนะครับผม มาดูมาชมกันได้คืนนี้ นันทวันภาพยนตร์ D955 นะฮะ ตู้นะครับ ข้างละ24ใบนะครับ24ใบ เพิ่มเติมนะครับตามใจ FC มาชมกันได้ แจ้งให้ FC ได้รู้ได้ทราบกันนะครับผม FC ทุกท่านนะ ต้องการที่จะชมมาได้เลยนะครับผม มาชมณบ้านสนวนนะครับผม ตำบลบ้านบึง อำเภอเขาศรีนรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็ในงาน ทำบุญ100 วันฮะทำบุญ100 วัน งานนี้ เครื่องเสียงของนันทวันจะจุกแค่ไหนเรียนเชิญ เพื่อนๆมาชมมาดูได้นะฮะ ฉับโมเนอร์โมโมกี่บาทหลังเย็นแต่ ทำมานมือก็อด ถ้าไม่ได้ดูก็เสียใจนะครับอันนี้ หน่วย12 ล้อนะฮะหน่วย12 ล้อ มาจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อน FC วันนี้ได้สนุกสนานกันหน้าจอ <laughs> แจ้งให้ทราบแจ้งให้รู้ใครรู้ก็บอกต่อๆเนาะ ปรับต่อตุยก <laughs> เสือลายลาวสารนะครับนี่
สวัสดีครับ
รูปรอนะครับ
ครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชายนี่ <laughs> ผู้หญิงผู้ชาย
มาครับมาดูหนังครับมาดูหนังเด้อวันนี้เด้อ
มาดูนะฮะ รีบมาเด้อ
อยู่อันนี้บ้านอะไรนะครับ บ้าน
บ้านสนวนตำบลบึง
สนวนนางแก้วเนาะ
ครับสนวนนางแก้ว ตำบลบึง
ถ่ายก่อนยังไม่ได้ถึง10 นาทีเลย
ครับ เชิญนะฮะชะโมเนอร์บัตเนอร์ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ